สวัสดีครับวันนี้เราจะมา อืมล่าค่าหัวได้ผลบิ๊กมัมกันนะชอบลืมชื่อ หนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งหนึ่งบวก อย่าถามเลยเนี่ยทำไมอะ
พี่ม่วงเขาบวกไปอยู่ตรงนู้นจะไปยุ่งกับเขา
ทำไม ดึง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  ดึงดึงดึง อืมอืม ตุบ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 
บอกลองเลยบอกลองผลเลย
แล้วคนไหนครับ มาเลยนะครับพี่น้อง ต้องใส่พิวพิว แกตายแน่ เฮ้ยไม่ใช่พี่ม่วงเหรอไม่ใช่
หืม
ไม่ใช่พี่ม่วงก็จัดเลยเออ จะบึ้ง น้องมาใช้ไฟฟ้า
เอาบิ๊กมัมเหมือนกันเหรอ
ฮะ
ไปใช้ผลในนี่เหมือนกันเหรอ
ผลบิ๊กมัมสู้กับผลบิ๊กมัม ไม่โดนอ่ะ
เราพี่สกิลยังก็ไม่รู้เลยสุดท้ายเอาเอาแรงก็จะมาดิ
อ๋อ โอ๊ย นี่ โอ้ย เตะเตะเตะต้นไม้ต้นไม้เหลืองมันบอกว่า ออกมาจี้ต้นไม้เหลืองไอ้ตอนไอ้ตอนที่ถูกการต้นไม้เหลืองทำไมไม่ออกมา ทำไม
หายหมดเลยโอ้โห
อ่ะฮะ
พี่ม่วงใช้ผลอะไรอยู่ก็ไม่รู้แล้วน่ะ น้องออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
รู้นะ ต้องรู้ ต้องรู้ว่าคิดอะไรอยู่
ระวังมันยึดระวังมันยึดระวังมันยึดมันเย็นแค่ต้นไม้ อ๋อ โอ้แล้วน้องบอกว่าเพียบเลยเนาะ
อ่าตัวโลกี เหลี่ยม รู้รู้ ไม่ได้เหลี่ยมแต่รู้ เขาจะเล่นเหลี่ยมไหมเขาจะเล่นเหลี่ยม แล้วเขาบอกว่าน้องเล่นเหลี่ยมแทนอะไม่รู้ทำไมอะ
พี่เองคนเดิม
ขี่ไปจิ๊บหล่อเท่
ออกแล้วออกแล้วใครไม่รู้ พี่ม่วงมันอะ
ขอร้องคุณใหม่หน่อยดิ
หมดแตกแน่นอนแล้วงานนี้มันจะบุญจัด ไปลุกเลย
จะได้เป็นใหม่เลยเนี่ย
วาง วางมั่งวางมั่ง
โอ้
โอ้ลุมแล้วลุมแล้วลุมแล้ว
ลุมละลุมละลุมไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
ดัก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 
อืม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 
ดักดักดัก
อืม
พี่ม่วงจัดเลยพี่ม่วงมาเปล่า มันมามันมามันมา วิ่งเข้ามาทำไมแล้วจะมาโตตันแล้วงานงอกแล้วตั้งขนาดนี้ ออกไปนอกโลกเลย
ลืมใส่หมวกช็อป
เราบินได้นะอย่าลืม มีขึ้นหอคอย ขึ้นหอคอยกันดิ โอ้โหฉันจะขึ้นหอคอยตรงนี้ ใส่มุ้งใส่หมวกอะไรเรียบร้อย
เนี่ยใส่หมวกแล้ว
ยังไม่มาเลย ไม่ใช่ เลือด
เก็บต่อละ
โอ้โห โอ้โหคุณนนท์มาอย่างเต็มเต็ม ชื่นใจไหม
เจ็บมากเลย
ปิดมือแล้วปิดมือ
ลา ลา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 
ไอ้คนเดิมใช่ป่ะไอ้คนที่มันจะมาเมื่อกี้จะมาล้าน้องอ่ะใช่ไหม
หนีเลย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 เล่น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  เฮ้ยพี่มอกไปแล้ว
ใช่ไหม เขาอยู่ฝั่งมาลีแล้วใช่ไหมไม่ใช่
นี่ใครไม่รู้อะไอ้คนละส่ง อืม
ใช่ไหมใช่คนที่จะมาซ้ำน้องเมื่อกี้ไหม
น่าจะ
ไอเนี่ยไอ้บิ๊กมัมเนี่ยแหละเพราะมันแพ้น้องสองครั้งใช่ป่ะ
ใช่
แล้วมันก็จะมาเล่นน้องเมื่อกี้เนี่ยอยากจะมาเล่นเราก่อนนั่นแหละ
เจอเทพหมวกช็อปเปอร์
ไม่บอก
ไม่มีใครเลยอ่ะ
เอา ระวังมันจะมาลัดตูดแล้วหนู มันไวๆ
ไม่ใช่
ขนสั้นนี่ใครเนี่ยสามเอ็ม นั่นไง
เอ้าหูย
โดดดิครับ
อยู่ที่สูงไม่ได้อยู่ที่สูงไว้ไว้ไว้อยู่ที่สูงทำอะไร อยู่ที่สูงไง
ปลูกไม้ไว้บ้างปลูกต้นไม้ไว้บ้างเลย
ปลูกต้นไม้ไม่ได้ไม่ได้ใช้นี่
เอาเหรอ โอ้แต่ด้วย
เล่นโพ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 
ขนสั้นโบเหรอ
อุ้ยอุ้ยงานยากละงานยากแล้วอะ เกือบโดนละ
เฮ้ยอยู่บนเนี้ยดีแล้วไม่ลงที่ต่ำ โอ้โหแตก
แตกเลยไม่โดน
ช้าจัดอะน้อง ช้าแบบสุดจ้าเลย คนเดิมเหรอ
ขอเราไปเป็นแบบไหนกัน กันแล้วไปเป็นแบบไหน เฮ้ยกันแล้วไปเป็นแบบไหน ยี่ แค่ไป แค่ไปได้นะ แล้วเป็นไหน แค่ล่างคนไหน เอาพระอาทิตย์ เฮ้ย
เอาเอา
เฮ้ยคิงลังซี่ มันมันล่อมาไม่ใช่คิงลังซี่มาคูด ที่ล่อที่ล่อมาคูดที่ล่อ มันคืออะไรเนี่ยเนี่ย ตัวเนี้ยมันต้อง
อยากเจอสามสามไหม
อะไรสามสาม
สาม แพ้สามตาติดเลย
อยากจะสับสาบเอาหนึ่ง
เงี้ยว
มันเล่นลิ้นเล่นลิ้นจะเล่นลิ้นจะเล่นลิ้นเหรอจะเล่นลิ้นเหรอ อย่าเล่นลิ้น น่าเป็นไง
ได้มาสองแล้วได้มาสอง
หนีมันหนีแล้วมันหนีแล้ว
ตามดิก็ตามสิครับ
มันหนีแล้วมันหนีแล้ว
มันนี่เราก็มาเมื่อกี้มันจะมา ต่อยตูดเราเลย ปั๊ม หยด
นี่ Reset reset reset
ไม่ไม่มีเวลากดไม่มีเวลากดไม่มีเวลากด ไม่มีเวลากดกดไม่ทัน
กำนันหนุ่ม จันทันจับจันจับจันจับจันละ
ฆ่าตัวตาย
ทำไมไม่ได้เข้าหัว
ขอขอร้องผลหน่อย โอ้ยฝั่งมารีนมาเยอะจัง
ไม่รู้สิ
อะไรก็แล้วโตอ่ะ
แต่เธอต้องหายไป ใครนี่ เอฟ ซี ยังมันไม่ได้ดื้อ ดูมันเลย
น้ำ
ดูมันเลย ฮึ
ใครมาตรงเนี้ยกูแตกอ่ะ
ตีเลย ยักษ์ซ่ายักษ์ซ่ายักษ์ซ่า
ดีด ดักดักเลยด้วย
ก็ต้องเล่นดักอยู่แล้ว
skill มันใกล้ตัวเกินอ่ะ อืม โอ้ตายจนได้
เฮ้ย เอ้ยยัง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  ยังยังยังคลิป ใครอะ เสียงอะไรอ๋ออะมาริน ไม่ใครบริยัง
ไงต่ออ่ะ
โอ้ มัน
ถ้าเราแพ้เราก็จะจบคลิปเลยดีกว่าใช่ไหม ไม่ได้พูดเราบอก อ้าว ได้เหรอ
อ้าว ตึงอ่ะคนเนี้ยตึงอ่ะตึงอ่ะ
เหรอ
ตึงเกินอ่ะ วิ่ง
มังกร
มันมังกรมากมังกรอ่ะมากมังกรอ่ะ
เรา เรารอบดู วางต้นต้นไม้อะไรก็ได้นะ โอ้โห
มันหนักนี่ด่าไม่ได้
มีไหมมีโซ่ไหม วางวางไว้ด้วยวางไว้ด้วยเอออะไร เอออะไร
ระวังปลูกพืชผักอยู่เนี่ยแหละ
เออเออ มันโดน อย่างน้อยก็อยู่ให้เราได้อะ
ไม่เอาไม่อยากให้
แล้วมันโดน
เฮ้ย เล่นปืนเตอร์คนนี้ชอบแบบคมๆอ่ะ
เฮ้ยมันอยู่ให้เราได้เยอะอยู่นะ
ใช่ ฮ่าฮ่านิ้ว นี่โดนไปดิ นี่นี่ แล้วอ้าว
เจ็บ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 นั่นน่ะ
อ้าวเล่นเชิงเล่นเชิงเล่นเชิง เล่นเชิงเล่นเชิงเล่นเชิง
โอ้ยระวังข้างหลัง
แลกไปดิ
วางวางต้นไม้มันก็มี เออมี
ไม่ค่อยมีอ่ะ
เออไม่เป็นไร วางวางดักวางดักเยอะ
อย่ายุ่ง
เยอะแต่แล้ว
ตู้
โอ้โห นะ
ในที่สุดก็ใช้สกิลนี้พิชา
อ้าวเหรอ
อ้าชุดเจ๋งเหรอชุดเจ๋ง เป็นไรอ่ะไม่เป็นไรอ่ะ
เอาแล้วจังหวะนี้ก็ต้องเอา
ไม่เอาไม่ได้ละ
ต้องการปะทะไอ้
ต้องการปะทะต้องการยุ่งต้องการยุ่ง ต้องการยุ่งเหรอ ไม่โดน ไปข้างหลัง ตึงนะตึงอยู่นะตึงอยู่นะ ได้ โอ้โอ้โอ้
เอา
ไอซุปเปอร์ไอดอล กะลี ตายเฉย
ตายเฉยมาที่ลงสนามนี่
ซูเปอร์ไอดอลจะเอาจะเอาเข้าหัวคืนอ่ะ อู้ งันไม่โดนงันไม่โดน แย่ละ เอ็มมา เริ่มอยากยอมแพ้แล้วอ่ะพ่อ
นะ
เริ่มเริ่มอยากลองยอมแพ้แล้วอ่ะ เอ็มมา
ไม่เป็นไร
เอียเป็นไงเป็นไง
นี่มันทางลิ้นไม่เป็นไรหรอก อย่าลืม อ๋อเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม
เหลี่ยม อย่าเล่นลิ้น
เดี๋ยวเรามีลงเยอะๆค่อยดู ดูเหมือนกันนะเนี่ย
ถ้าคนดูถ้ามีคนดูเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงอีก เอาปะ
เอาเลย
ลงลงเนี่ยลงไอ้นี่อีกอะ เบลอ
โดนแล้วนะ
ไม่โดนอะ
วางโซวาง
ไม่แต่ตัวยูอะ
ไม่เป็นไรก็อยู่นั่นก็มีสำคัญอยู่
ต้นไม้มา
เยี่ยม
ทำอะไร ทำอะไร
ต้นไม้ล็อกขึ้นมามันจะร้อนนะ
อย่าร้องนะอย่าร้องนะไม่น่าตามมาเลย ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นนะ
ได้โฟนหนึ่ง
ตรงนี้พอ
ได้มาอีกหนึ่ง
โดนเฉยเลย
โอ้
อ้าวคิดว่าเป็นคิดว่าเป็นมันเป็นอะไรคิดไม่เป็นเลย
อ้าว
เริ่ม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 เจ็บเนอะ เจ็บเนอะเจ็บเนอะ
ผมโซ่ได้สองอันวางๆจริงๆเลย โอ้เกือบไว้
ตัวฮิวไม่มาหรอเฮ้ย เหนื่อยดิ
โอ้โดนเลย โอ้โห เดือด ได้อยู่
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยเปิดปิดฮากิเป็นเราเหรอ เปิดปิดฮากิก็เป็นก็สวยอะเต้
เยี่ยม
จะล้าเหรอจะล้าเหรอ น้ำแข็งน้ำแข็งและน้ำแข็ง อ๋อ และน้ำแข็ง อยู่บนฟ้าสวยละสิ เบอร์ ขี่เมฆขี่เมฆขี่เมฆ อ่านิ้ว อ้าวใช้ไม่ได้นะใช้ไม่ได้นะ แต่จะลงทุน มันเริ่มไม่ใช่ละ
ไม่ใช่แล้วน้องมาสองคนแล้ว จังหวะนี้ต้องไปให้ไกลแล้ว
นิ้ว
ไปละ สองละ
สิบสอง เอ็ม กับหก เอ็ม ลุมเพื่ออะไรบักก็เยอะอยู่แล้ว ลุมเพื่ออะไรแค่สองจุดห้า
ไป ไปเถอะ